อัปเดตเรื่องราวลูกหนังปั่นๆทั้งสั้นทั้งยาวกับเราชาวปั่นไซโค้งสำหรับซีรีส์ฟุตบอลวันนี้ ขอนำเสนอเรื่องราวเชลซีเฮลั่นคูลิบาลี่ฟอร์มสุดโหดกระโดดขี่หลังสิงห์บลูลุ้นมันเหมือนอยู่ในสนามจริง by 345 Sports ปั่นไซโค้งในวันนี้ครับมาปั่นโค้งๆกันที่ผลงานนัดอุ่นเครื่องนะครับเกมสุดท้ายของเชลซีครับที่เจอกับทีมดังจากศึกกัลโช่เซเรียอาอิตาลีอย่างอูดิเนเซ่นะครับเกมนี้เชลซีเอาชนะไปด้วยสกอร์3-1นะครับราฮิมสเตอร์ลิงประเดิมประตูในสีเสื้อของเชลซีได้เป็นที่เรียบร้อยครับหลังจากที่ย้ายมาจากแมนเชสเตอร์ซิตี้ด้วยค่าตัว50ล้านปอนด์ครับอีก2ประตูได้จากเอ็นโกโลกองเต้แล้วก็เมสันเมาท์นะครับเรียกความมั่นใจจากการแพ้อาร์เซนอล4-0นะครับการอุ่นเครื่องก่อนหน้านี้ซึ่งทำให้โทมัสทูเคิลครับกุนซือชาวเยอรมันเนี่ยพอใจเป็นอย่างยิ่งยิ้มกริ่มเลยครับกับผลงานของพลพรรคสิงโตน้ำเงินครามครับโดยหลังจบเกมครับโทมัสทูเคิลให้สัมภาษณ์นะครับถึงผลงานของลูกทีมนะครับรวมไปถึงปะการังตัวใหม่อย่างคาลิดูคูลิบาลีครับที่ย้ายมาจากนาโปลีนะครับเมื่อช่วงเดือนที่ผ่านมาครับทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับมีจังหวะบล็อกแล้วก็แท็กเกิลสวยๆหลายครั้งให้เห็นนะครับในเกมกับอูดิเนเซ่ครับโดยโทมัสทูเคิลครับกล่าวถึงผลงานของลูกทีมโดยรวมแล้วก็คูลิบาลีไว้ดังนี้นะครับบอกว่าเชลซีเนี่ยฝึกซ้อมกันอย่างหนักในสัปดาห์ที่ผ่านมาครับโดยเฉพาะช่วง2วันก่อนแข่งเนี่ยมันทำให้ทีมเนี่ยไม่ได้อยู่ในความพร้อมที่สมบูรณ์ที่สุดแบบ 100% นะครับแต่ก็คิดว่าได้สิ่งดีๆจากเกมนี้ครับหลายอย่างเนี่ยส่งสัญญาณดีๆนะครับจากเกมนี้ไม่ว่าจะเป็นฟอร์มการเล่นและก็ผลการแข่งขันครับสามารถยิงได้มากกว่านี้นะครับถ้าเกิดจบคมๆกว่านี้ลูกทีมน่าจะยิงประตูได้มากกว่า3ประตูครับส่วนคาลิดูคูลิบาลีครับโทมัสทูเคิลนะครับขีดเส้นใต้ไฮไลท์เลยครับบอกว่าสมควรได้รับการร้องเพลงเชียร์จากเหล่าบรรดาแฟนบอลของสิงห์บลูครับนับเป็นการเซ็นสัญญาที่ดีมากๆของเชลซีและก็น่าจะดีที่สุดนะครับในรอบหลายปีของเชลซีเลยทีเดียวครับมีทั้งบุคลิกและก็ร่างกายที่แข็งแกร่งนะครับแล้วก็พอใจที่เห็นคูลิบาลีอยู่ในสนามถึง70นาทีในเกมกับอูดิเนเซ่ครับนอกจากนี้ครับโทมัสทูเคิลยังพูดถึงสภาพร่างกายของคูลิบาลีด้วยนะครับว่ากำลังฟิตขึ้นเรื่อยๆครับและก็เชื่อว่าคูลิบาลีจะกลายเป็นส่วนสำคัญในแนวรับของเชลซีอย่างแน่นอนครับถึงตอนนี้ครับโทมัสทูเคิลบอกว่ากำลังโฟกัสนะครับในเกมเปิดสนามในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาล 2022-2023 นะครับเกมเปิดสนามเชลซีจะเจอกับเอเวอร์ตันครับสำหรับไทม์ไลน์ของคูลิบาลีนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยแทบจะไม่มีใครมองครับตกเป็นข่าวกับทีมนู้นทีมนี้แต่สุดท้ายก็ต้องอยู่กับนาโปลีต่อไปนะครับในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาเนี่ยคูลิบาลีวัย31 ปีเหลือสัญญากับนาโปลีอีกเพียงแค่ปีเดียวครับอายุก็ปาเข้าไป31แล้วนะครับทำให้ต้องตัดสินใจนะครับสุดท้ายนาโปลีก็ต้องยอมตัดใจขายครับให้กับเชลซีในราคา32ล้านปอนด์มี add-on อีก2ล้านปอนด์นะครับให้กับเชลซีโดยคูลิบาลีเนี่ยเซ็นสัญญาในทีมสแตมฟอร์ดบริดจ์ไปจนถึงเดือนมิถุนายนปี 2027 นะครับหรือว่าเป็นเวลา 5 ปีด้วยกันครับรับค่าเหนื่อยเรทอยู่ที่ 160,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ครับอย่างไรก็ตามครับเชลซียังต้องการมองหากองหลังรายใหม่นะครับยังตามล่าหากองหลังรายใหม่อยู่ณเวลานี้นะครับเพราะว่าทดแทนการจากไปของอันโตนิโอ รูดิเกอร์แล้วก็อันเดรส คริสเตียนเซนอีก1คนนะครับจากไป2ครับได้มาเพียงแค่1ครับแล้วก็วืดไปแล้วมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นมาไทเดลิกจูกุนเดซึ่งตอนนี้ก็มีข่าวคราวพัวพันกับมิลานสคริเนียครับกองหลังสโลวาเกียของอินเตอร์มิลานรวมไปถึงเวสลีย์โฟฟาน่านะครับกองหลังวัย 21 ปีของเลสเตอร์ซิตี้นะครับแต่ว่าก็เรียกแพงทั้ง2สโมสรเลยครับอยู่ที่ว่านักเตะกองหลังคนต่อไปของเชลซีจะเป็นใครนะครับต้องรอติดตามใครจะมาจับคู่กับคูลิบารี่ครับเพราะว่าครั้นจะใช้เตียโกซินวาต่อไปอายุก็ปาเข้าไป 37 ปีแล้วนะครับจะใช้ทราโวชาโลบาก็ดูจะพรรษายังไม่ถึงชั่วโมงบินอย่างน้อยเกินไปครับสำหรับคูลิบารี่ครับมีสไตล์การเล่นแบบเป็นตัวชนหรือว่าภาษาฟุตบอลสมัยก่อนก็คือ stopper นั่นเองครับก็ถือว่าเป็นกองหลังชั้นดีคนหนึ่งเลยครับในศึกกัลโช่เซเรียอาอิตาลีนะครับพิมพ์เขียวเดียวกับอันโตนิโอ รูดิเกอร์เลยก็ว่าได้นะครับมี detail ที่แตกต่างกันเล็กน้อยโดยคูลิบารี่ครับมีสถิติการเข้าปะทะที่ยอดเยี่ยมมากๆกับนาโปลีนะครับซึ่งแนวรับเซเนกัลก็แสดงให้เห็นไปแล้วครับกับผลงานอันยอดเยี่ยมนะครับในเกมกับอูดิเนเซ่มีจังหวะสไลด์บล็อกลูกยิงสวยๆหลายครั้งเลยครับแฟนๆเชลซีน่าจะอุ่นใจได้กับผลงานของคูลิบารี่นะครับหลังจากย้ายมาอยู่กับเชลซีครับส่วนเรื่องของประสบการณ์เนี่ยต้องบอกว่าเหลือเฟือครับหายห่วงเลยเพราะว่าเล่นฟุตบอลยุโรปแทบจะทุกฤดูกาลกับนาโปลีเลยครับแถมยังเป็นกัปตันทีมชาติของเซเนกัลมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยนะในอดีตที่ผ่านมาครับยังไม่หมดแต่เพียงเท่านั้นครับคูลิบารี่เนี่ยก็ยังเป็นเพื่อนสนิทคุ้นเคยกับเอดูอาร์เมนดี้นะครับนายด่านเพื่อนร่วมชาติเซเนกัลนะครับรวมไปถึงจอร์จินโญ่นะครับเพื่อนเก่าตอนสมัยอยู่กับนาโปลีนะครับก็สนิทสนมกันเป็นอย่างดีครับก็การปรับตัวนอกสนามไม่น่าจะมีปัญหากับคูลิบารี่นะครับถึงตอนนี้ซี้กันเห็นกระหนุงกระหนิงกับจอร์จินโญ่นะครับก็เรียกได้ว่าเป็นพี่เลี้ยงนอกสนามไปแล้วก็น่าจะใช้เวลาอีกไม่นานเท่าไหร่ครับเชื่อว่าคูลิบารี่ก็น่าจะยึดตัวจริงของเชลซีอย่างถาวรในฤดูกาลที่จะถึงนี้นะครับโดยศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับ 2022-2023 นะครับ5เกมแรกของเชลซีในเดือนสิงหาคมครับ5เกมต้องบอกว่าหนักอึ้งเลยครับเจอเอเวอร์ตันนะครับเกมแรก6สิงหาคมครับแล้วก็14สิงหาเจอกับท็อตแนมฮอตสเปอร์ลอนดอนดาร์บี้แมตช์นะครับ21สิงหาเจอกับลีดส์ยูไนเต็ดนะครับ27สิงหาเจอเลสเตอร์ซิตี้และก็31สิงหาส่งท้ายเดือนสิงหาคมด้วยการบุกไปเยือนเซาท์แฮมป์ตันครับถ้าหากคุณชื่นชอบเรื่องราวลูกหนังปันๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามกันได้3ช่องทางทุกวันที่ Facebook YouTube TikTok ปั่นไซโค้งเราจะมาพูดคุยในเรื่องราวสุดปั่นในวงการฟุตบอลกันอีกเช่นเคยขอบคุณครับ